สวัสดีครับ วันนี้ test เสียงปรีสามยกนะฮะสวัสดีวันอาทิตย์นะฮะ วันหยุด อ่ะยังไม่ยกฟังก่อน ไส้ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันเป็นแนวของมันอยู่แล้ว เป็นสไตล์เถื่อนๆนะฮะ สีแบนฮะ
ง่ายเนาะ แค่บอกว่าพอคำเดียวก็ปาอ้ายไปแบบบ่เลี้ยวคือคนบ่เคยฮัก กัน ง่ายเนาะ แค่บล็อกเบอร์บล็อกไลน์เท่านั้น พิธีจบกัน ของเจ้าก็จบลง
ก็แค่สี่แบนนะนะ แต่เสียงมันก็ครบอยู่นะ
ง่ายแท้ บ่เห็นแก่ทางเดินเนิ่นนานนอนเบิ่งฟ้านับดาวนำกัน วาดฝันฮักกันมั่นคง ง่ายแท้ กับการผลักฮักเฮาแหกโค้ง บอกลาจบลง ก็ไป แบบนี้จีลี แต่อ้ายนี่ติ บ่มีวิธีลืมเจ้า
อ่าเบสก็จะเทิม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 นะถ้าไม่ชอบเบสเยอะตัด
อยู่ไส
ตัด cross ไปเลยนะครับ
ก็เหงา
เอช ที เอฟ นะฮะ
คิดฮอดแต่เจ้า
cross กลาง ดอกกลางก็จะนิ่งนะฮะ
อีหลี
เสียงคงเดิม
บ่ได้เตรียมการจบเมื่อโดนลากคบตัวสำรองบ่มี ตัวช่วยคือเหล้าขวดนี้ เบิ่งติเบิ่งเจ้าเฮ็ดอ้า
ในสองแนวนะฮะ
ย
กลางสองเสียง ตรงนี้อย่าไปปรับนะ ปรับปรับไปดีแล้ว
ง่ายเนาะ
บอกลูกค้า
แค่บอกว่าพอก็ทิ้งเกือบสิบปีเพิ่งรู้ความจริง ว่าเจ้า
เบสนุ่มๆ
บ่เคยมีใจ
อันนี้เบสแข็ง
ง่ายเนาะ กับการหาผู้มาแทนอ้า
อันนี้ยก boost เพิ่มเนื้อสองเท่าเลยนะครับ
ย
เบสจะลูกใหญ่ขึ้น
โพดแท้ หัวใจ
อันนี้ boost เบสนะฮะ
สัมพอ
อันนี้ยกขึ้นจะเป็น
ทิ้งอ้าย
low pass filter นะฮะ
ง่ายคัก
เบสจะออกลูกใหญ่ ปรับลงล่างจะเป็น band pass filter นะฮะ เบสจะนุ่ม ความถี่ปรับนุ่มหาแข็งได้เหมือนเดิมนะฮะ ทั้งสองยกเลย นุ่มได้แข็งได้ ซ้ายนุ่ม ขวาแข็ง ยกแล้วก็ปรับได้เหมือนเดิมฮะ นุ่มแข็ง โอเคนะฮะ เบสเน้นนุ่มฮะ
แต่อ้ายนี่ติ บ่มีวิธีลืม
นี่นุ่มๆฮะ นี่แข็งเลย นี่ก็จะเป็นลูกใหญ่ขึ้น บูทขึ้น
วันนี้ เบิ่งติเบิ่งเจ้าเฮ็ดอาย ง่ายเนาะ แค่บอกว่าพอก็ทิ้งเกือบสิบปีเพิ่งรู้ความจริง ว่าเจ้าบ่เคยมีใจ ง่ายเนาะ กับการหาผู้มาแทนอาย โพดแท้หัวใจ สำพอทิ้งอาย ง่ายคัก
นี่กำลังขึ้นอีกตัวหนึ่งฮะเจ็ดแบนมี ไฮพาสด้วยนะครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้ถ้ามีไฮพาสด้วยนะครับเสียงมันจะคมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับผมสี่แบนนะฮะ สามยกสี่แบนนะครับนานๆของแรงๆออกทีหนึ่งนานๆมีลูกค้ามาสั่งนะฮะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะอันนี้ลูกค้าไปเล่นชุดใหญ่นะฮะก็จัด พวกนี้ไปนี่จะเป็นชุดอ่าลงพื้นนะครับหลังกระบะมีแต่ลำโพงนะเอาชุดนี้ไปได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ